อ่าถัดไปนะครับ ถัดไป เดี๋ยวเราก็จะมากำหนดสิทธิ์ให้อาจารย์สามารถสร้างรายวิชาได้เนาะ เมื่อกี้นี้เราได้มีการกำหนดสิทธิ์ให้สมาชิกเนี่ยเป็นแอดมินใช่ไหมนะครับ ต้องสลับแท็บอีกแล้ว ปึ้ง อ่ะ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราเดี๋ยววิทยากรจะสร้างสมาชิกอีกสักคนหนึ่งละกัน เพื่อให้เป็น teacher นะครับ T E A C H E R หนึ่งละกันนะครับ แล้วก็อ่า password ก็กำหนดให้เขาไปเลย T E A at หนึ่งสองสามสี่ห้า นะครับ อ่าโอเค ชื่อก็จะเป็น teacher one อ่ะ แล้วก็อีเมลก็สมมุติไปก่อน at อะไรก็ว่ากันไปนะครับ อ่ะที่เหลือค่อยว่ากันไป สร้างปึ้ง ทีนี้ ตอนนี้เราอ่ะเป็นแอดมิน แต่เราอ่ะก็เป็นผู้สอนด้วยอ่ะ เราเหมือนก้าวสองขานะครับ เพื่อไม่ให้เกิดความสับสนและเหมาะสมกับการทำงานจริง คือแอดมินเขาก็จะส่วนแอดมิน อาจารย์ก็จะส่วนอาจารย์ ตามหลักการแล้ว อาจารย์ไม่มีสิทธิ์ในการสร้างรายวิชา เพราะไม่งั้นลองคิดดูว่าถ้าวันนี้มหาวิทยาลัยมีระบบกลางหนึ่งระบบ อาจารย์ในมหาวิทยาลัยมีประมาณ หนึ่งพัน คน ทุกคนเข้ามามารุมมาตุ้มสร้างรายวิชากันมั่วซั่วไปหมด อันนี้ไม่เกิดผลดีแน่นอน ปกติแล้ว หลักการคือ อาจารย์จะสร้างรายวิชาเนี่ย อาจารย์ต้องร้องขอไปยังแอดมินว่าเออฉันสอนวิชานี้นะ sec นี้นะเออแอดมินเปิดให้หน่อย เพราะว่าเวลาทำงานจริงอ่ะแอดมินเขาก็จะจัดการโครงสร้างของรายวิชาเอาไว้ ดังนั้นก็เลยมองว่าถ้าในกรณีนั้นก็จำเป็นแบบนั้น แต่ในกรณีนี้ก็ลองดูว่าเออเผื่อเราไม่อยากจะใช้ Account Admin มาจัดการสมาชิกอะไรมาก เราก็แยก Account สำหรับผู้สอนไปเลย ก็น่าจะดีเหมือนกันนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราก็จะไปที่ สมาชิก เหมือนเดิมนะครับ สมาชิกเหมือนเดิม แต่เราบอกว่าเราจะต้องจัดการให้อาจารย์เนี่ยสามารถสร้างรายวิชาได้ เราก็ไปหาสมาชิกเหมือนเดิมครับ permission เหมือนเดิม แต่เราจะไปหานี่ assign system roles ก็คือ assign คือการมอบหมายบทบาทในระบบนะ เพราะเพราะว่าบางทีมันก็แปลไม่หมดนะครับ roles ก็คือบทบาทเราคลิกเข้าไปหนึ่งครั้ง ปึ้ง อ่า ตอนนี้ยังไม่มีผู้สร้างคอร์สเนาะ ผู้สร้างรายวิชาไม่มีเลย เราก็กดเข้าไปครับ ผู้สร้างคอร์ส ปึ้ง เอ แล้วใครกันนะที่จะสามารถสร้างรายวิชาได้นะครับ เราก็บอกว่าเมื่อกี้เรามี teacher คนหนึ่ง เอาคนนี้ก็พอนะครับ ที่จะเข้ามาช่วยสร้างรายวิชาได้นะครับ คนอื่นไม่ต้อง สมมุติถ้าเรามีอาจารย์อยู่เยอะมากเลย สักทั้งคณะเลยสัก สี่สิบห้าสิบ คน ถ้าทุกคนสร้างเองก็อาจจะวุ่นวายเนาะ เราก็บอกว่างั้นไม่เป็นไร เดี๋ยวเรามอบหมายสิทธิ์คนที่จำเป็นน่ะช่วยสร้างก็พอ เราก็คลิกเพิ่ม ปึ้ง ถ้าเราอยากให้ทุกคนสร้างรายวิชาได้เราก็เลือกทุกคนนะ เลือกทีเดียวก็ได้นะครับ ปึ้งทีเดียวก็ได้นะ เอาแค่ เอาแค่ teacher ก็พอนะครับ กดเพิ่ม แล้วเดี๋ยวถ้าเกิดว่าในอนาคตเราไปล็อกอินด้วยอีเมลอันนี้นะ user อันนี้ เขาก็จะมีปุ่มเพิ่มรายวิชา ซึ่งปกติอาจารย์ไม่มีนะครับ อ่า เพราะฉะนั้นอันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ สามารถที่จะกลับไปหน้าบริหารไซต์ได้เลย เดี๋ยวให้เวลาอีกสองนาทีครับ กลับไปที่หน้าจอของตัวเองนะ เดี๋ยวย้ำอีกครั้งหนึ่งไปที่สมาชิก แล้วก็ permission แล้วก็ assign system roles นะครับ ให้เวลาสองนาที เริ่มเลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวรีเซ็ตเวลาก่อน ปึ้ง อ่ะ ไป อ่ะ เดี๋ยวให้เวลาสองนาทีนะครับ ให้กำหนดสิทธิ์ให้ account ใด account หนึ่ง สามารถที่จะ อ่า ทำในส่วนของสร้างรายวิชาได้นะครับ
สอบถามหน่อยครับ ถ้าจะให้แอดมินสร้างรายวิชาได้ด้วยก็ต้องให้แอดมิน add เข้าอยู่ในกรุ๊ป Create Content ด้วยใช่ไหมครับ
อ่า ปกติแอดมินจะสร้างรายวิชาได้อยู่แล้วครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นอาจารย์จะสร้างไม่ได้ครับ แอดมินจะต้องกำหนด role หรือบทบาทให้อาจารย์สามารถสร้างรายวิชาได้ครับ
โอเคขอบคุณครับ
โอเค หมดเวลานะครับ ทีนี้ตอนนี้เราสามารถที่จะจัดการไซต์ในเบื้องต้นได้แล้วนะครับ ในเรื่องของตัวเว็บไซต์หรือในเรื่องของตัวสมาชิกต่างๆเนาะกำหนดบทบงบทบาท แต่บังเอิญถ้าเกิดว่าโอ้โหตายแล้วมีสมาชิกเยอะแยะไปหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นนักเรียน เป็นนักศึกษา เป็นอาจารย์ หรือว่าเป็นโอ้โห เยอะไปหมด จะมานั่งทำทีละคนมานั่งกำหนดบทบาทกว่าสมาชิกจะเข้ามาก็บันเทิงบันเทิงใช่ไหมครับ ทีนี้ถ้าเราอยากจะให้ผู้ใช้เนี่ยไม่ต้องมาวุ่นวายกับฉัน ไม่ต้องมาฉันขี้เกียจที่จะกรอกทำ Google Form ทำ ซี เอส วี แล้วต้องมานั่งกำหนดสิทธิ์ให้อาจารย์อีก ต้องมานั่งกำหนดสิทธิ์ student อีก โอ้ my god วุ่นวายชีวิตมาก เราก็เลยบอกว่า อ่า งั้นเราเนี่ยทำให้มันเป็นอัตโนมัติดีไหม คนที่เข้ามาเนี่ยเขาก็ยืนยันตัวเองไปเลยสิ ทำได้ด้วยตัวเองไปเลยสิ น่าจะดีกว่านะครับ เพราะว่าเท่าที่แอบดู เดี๋ยวนะ เท่าที่แอบดูระบบที่ที่ทางมหาวิทยาลัยเซตมาให้หลังบ้านนะ เดี๋ยวจะให้ดูนิดนึงว่า อ่าเขา ถ้าเรายังไม่ได้ล็อกอินนะ เดี๋ยวต้องสลับแท็บก่อน เนี่ยมันจะไม่มีปุ่มในการที่จะให้เขาเนี่ย verify ตัวเอง ไม่มี นะครับ เราต้องไปตั้งค่าก่อน เพราะว่าในกรณีการใช้งานจริงแบบเนี้ย โอ้โห ถ้านักศึกษาเป็นร้อยคนเราจะเอาเวลาที่ไหนไปนั่งทำใช่ไหม เพราะฉะนั้นเราก็เลยบอกว่าเอาละ งั้นเรามีวิธีลัด เราใช้วิธีนี้ดีกว่านะครับ ก็คือเดี๋ยวเราเนี่ยจะไปในส่วนของการบริหารไซต์เหมือนเดิมนะครับ แล้วไปที่จัดการโมดูล อ่า แล้วก็การอนุมัติ อ่า กด กดอันนี้ได้เลยนะครับ การอนุมัติหัวข้อใหญ่ได้เลย อ่ะ ทีนี้เราก็บอกว่า เฮ้ย งั้นคนที่เข้ามา งั้นคุณก็ลงทะเบียนด้วยตัวเองสิ เนี่ย ตอนนี้เผอิญระบบ default เนี่ยมันปิดการใช้งานอยู่ ง่ายมาก เราเพียงแค่ เปิดการใช้งาน เขาชื่อว่าใช้วิธีอนุมัติผ่านอีเมล ปึ้ง นะครับ เท่านี้เองนะ แล้วก็ ไม่ต้องทำอะไรครับ เลื่อนลงมาหาปุ่มบันทึกการเปลี่ยนแปลงก็คือเสร็จเลยนะ เดี๋ยวจะลอง refresh ให้ดูว่า เวลาเรา ตั้งค่าแล้วจับตาดูให้ดีนะ ตรงนี้เดี๋ยวจะ refresh นะครับ เดี๋ยวจะ refresh ให้ดูว่าตรงนี้หน้าตามันจะเปลี่ยน มันจะมีอีกปุ่มหนึ่งเข้ามา ปึ้ง นี่นะครับ create new account ตรงนี้มาแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นระบบ Moodle เนี่ย ถ้าเราอยากจะดูผู้เรียนได้จำเป็นต้องให้เขาสมัครสมาชิก ดังนั้นเราอย่าลืมเปิดตรงนี้นะครับ ไม่งั้นเราต้องมานั่งเพิ่มสมาชิกเองตาแตกเลยนะครับ เนี่ยพอผู้ใช้เข้ามาเนี่ยเขาก็จะกรอกข้อมูลเหล่านี้ก็ไม่เยอะ เมื่อก่อนนะกรอกเยอะกว่านี้อีกนะ ตอนนี้กรอกเบา แล้วเดี๋ยวเขาก็ต้องกรอกอีเมลที่ใช้ได้ แล้วมันก็จะมีการส่งลิงก์แบบว่าเหมือนเวลาเราสมัครใช้เว็บ Canva หรือว่าใช้สมัครเว็บอื่นๆ มันก็จะมีการยืนยันตัวตนผ่านอีเมลถูกไหม อันนี้ก็ทำได้นะครับ เขาก็กรอกข้อมูลเข้าไป แล้วเดี๋ยวมันก็จะยืนยันตัวตนผ่านอีเมล เขาก็ต้องเข้าอีเมลที่เขากรอกเอาไว้ และเขาก็จะมาเป็นสมาชิก ในเว็บของเราทันที แล้วพอเขาเป็นสมาชิกแล้วปุ๊บ เราก็ค่อยไปกำหนดสิทธิ์ให้เขาเป็นคนๆไปนะครับ แบบนี้จะเร็วกว่าและก็อัตโนมัติกว่านั่นเองนะครับ โอเค อ่าเดี๋ยวหาให้ให้ลองให้ชินมืออันนี้ไม่ยากนะครับ เอาสักหนึ่งนาทีพอ หนึ่งนาทีพอ ไปที่การบริหารไซต์ การจัดการโมดูล แล้วก็การอนุมัติเริ่มเลย หนึ่งนาที ไป นะครับ โอเค หมดเวลา อ่า หมดเวลาแล้วนะครับ ทันทันกันเนาะ ทันทันกันเนาะ โอเค พยักหน้า นี่แหละนะครับ อ่า มีการเปิดกล้องนะครับ ขอบคุณมากๆเลย ขอบคุณมากๆเลย